ตัวครับผม
ครับสวัสดีครับหยกมงคลอึงอุบลครับ
หยกมงคลอึ่งอุบลนะวันนี้สอนอยู่กับพี่อึ่งเลยนะกี่วัน
ครับ 2-3 อาทิตย์ครับ
เราเคยเจอกับพรหมลิขิตไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
แพ้หรือชนะ
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนนะกี่เดือนได้สัก2 เดือนได้ไหม
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่วันนี้107เหรอ
107ครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
108ครับ
108แล้วก็ประมาณ107 108คุมกี่โลเวนี้
3-4 โลครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
40-50ครับ
3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะทั้งหมดเลยครับ
ชนะหมดนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
เราเป็นมวยไงมวยฝีมือนะมวยไง
มวยเข่าครับ
เข่านะอ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์หยกมงคลนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดี
สวัสดีครับผมพรหมลิขิต ศิษย์บอลใต้ครับ
หรือว่าชื่อเดิมมี
ลมร้อนสารนา
ลมร้อนนะวันมหาชัยไปซ้อมอยู่ไหนตอนนี้
ซ้อมอยู่วองพรหมครับ
กี่วัน
เดือนหนึ่งได้
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่เคยเจอเขาไหม
เคยแล้ว
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
เป็นไง
ชนะคะแนนมา
วันนี้มันเจอกันใหม่นะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
107ครับ
รอบที่แล้วร้อยเท่าไหร่
แล้วก็ประมาณ107เนี่ย
107เรา ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้
60ไฟต์ได้ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
2ไฟต์ครับ
2ไฟต์เราเป็นมวยไงมวยไฟเตอร์หรือมวยอะไร
ก็ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้
มวยเข่าครับ
เข่านะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับบุรีรัมย์เชียร์หน่อยดิ
ฝากแฟนบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ผมเอาชัยชนะกลับบ้านเหมือนเดิมครับ
โอเคขอโชคดีครับ